ที่211รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสะพาน
211นะฮะ รถธรรมดา 211
ขบวนโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดเช็คสิ่งของและสัมภาระของท่าน
พีมาอีกแล้ว นะฮะ ช่วงนี้ติดใจสายเหนือนะฮะ
นำ ขบวน ที่เรียบร้อยเลยครับ
เมื่อวันก่อนก็เห็นมาทำรถเร็ว112 11บ่อย ที่จะชี้4511นะครับ
สะพาน